ผมครับวันนี้ก็ไม่ได้มาแย่งใครนะครับแต่ว่ามาทวงคืนครับผมฉฉัันน่มาทคคคไเยยแก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะคือนิวีิติภูมิเป็นคนน่ารักอะไรเงรี้ยเป็นคนแบบจริงใจ เอออย่าให้มันเมากนะอย่าให้มันมากนักก็ไลยที่แฟนเตจะได้รับอะไรจากเตมากเป็นพิเศษครับไม่ได้เหมือนเพื่อนมึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบจะสนิทกับพี่เขาอ่ะทำไมทำไมกูจะสนิทกับพี่เขาไม่ได้วะ รู้จักกับพี่เล้วก่อนมีงนะั่นยิ่งไม่ได้อะเลยมึงทำทำไมอ่ะมึงไปชดกูเหรอกูมไม่ได้ไปชดกูแค่ทำในสิ่งที่กูมีสิทธิ์ทำได้อ่ะขน,นาดมึงยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างเลยกู oh, <no. S 1> จะยอมไม่เสน่ห์กับคนอื่นนะถ้าเรื่องมึงกับกูชัดเจนกว่านี้

จำไว้นะว่าวิธีเนี้ยมันจะทําให้มึงอ่ะไม่ทำผูกเชื่อมมันทำไปตลอดชีวิตเลยแล้วจะรู้ได้ไงฮะจะวิ่งกับกูตลอดชีวิตเลยได้ไงก็ได้นะั เป็นไรอะ่ะกูโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบเขาในกูชัดเจนแล้วไยกูชอบใครเขาจะทำอะไรกูก็ไม่สนใจแล้วเออแต่มึงอ่ะว่าไงกูมไม่ไว้ใจมึงแล้วกูต้องทำยังไงมึงถึงจะไว้ใจกูอ่ะ <c oughs> มึงอยากจะโคกูจริงๆอะ่ะมึงต้องทำให้กูมั่นใจว่ามึงจริงใจออกับกูอะ่ะได้กูจะทำให้มึงเห็นเอง ว้าวมคานคานจิมก็เกินเบอร์ไงไปอ้าวทีหลังก็ไปบอกเท่านี้ก็ไปโชว์เพที่หลังห่วงก็ไปบอกสไตล์หลีไปไมเนิวเพาเป็นแฟนกันจริงๆไงเขาแบบไม่บอกใครไงอย่ามายุ่งกับแฟนผมคุณควรพูดว่าอย่ามายุ่ง กับแฟนเก่าผม oh, ถูก <no. S 1> ต้องกว่าครับ

เดินไปหายี่หินใช่ไหมกูเห็นนะเดินไปหายี่หินใช่ไหมกูเห็นนะเดินไปหายี่หินใช่ไหมกูเห็นนะเพื่อนโอ๊ยอย่ากอดเรอรู้ใจกันที่สุดแล้วรู้ก็ดีแล้วพูดเองไม่เผินอนกูดอะไรจีน่ากูกับพี่ชานเนี่ย ไม่มีอะไรเลวจริงมึงเชื่อกูดิกูเชื่อมึงแต่กูไม่เชื่อไอพี่สันแล้วยิ่งมีเที่ยงหมอมาอีกอะ่ะมาไงวะ เพราะเวทมนต์บรรดาชนเผ่าให้สองดวงมาพบและสบตารักกันจนตาย แชร์และก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเฮ้ยถึงัวัาที่มาจริงๆอ่ะไม่เลิกกับมึงมนะ,ะไม่มีทางจบคืนนี้ตอนไหนอ่ะยังยังอีกเอ,อขออีกสิเอ,อขออีกสิ